าสี่สอมสองหนึ่งศูนย์เริ่มเลยโยโย่ผมคุณตองอินเตอร์ผมเล่นตำแหน่งแคลรี่คาเฟนีตัวเมนผมเองครับผมชื่อเจมครับเล่นตำแหน่งดาร์คเลเยอร์ครับผมครับผมโจโจแหลงคอนกี่ดาวบอกผมว่าคุณตองกี่ดาวคุณตองอินเตอร์ เปิดไหมคุณได้ยินดนตีใบไหมคุณตองรอจังหวะรอจังหวะนิดตึงผมจะให้คุณแรปโยแรปโยคุณตองจะต้องแรปก่อนถึงจะได้เล่นเข้าใจไหมคุณตองได้ยินผมไหมเข้าใจครับเข้าใจครับโจโจอย่าพึ่งอย่าพึ่งทีละคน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 เดี๋ยวพรมเดียงทีละคนทีละคนได้ยินไหมดัด ตี V I P M วัยรุ่นเยอรมัน T H ต๋องรูซิเฟอไม่ต้องรีบเดี๋ยวผมจะให้แรปทีละคนเอาผมนับน้อยลงเมื่อไหร่จนถึงศูนนัดตี้ให้เริ่มก่อนเริ่มจากขวาไปซ้ายขวาไปซ้ายก็ขวาขวาขวาไปซ้ายขวาไปใส่ขวาไปใส่ก็ขวาขวาไปใสห้าสี่สอสอ หนึ่งศูนย์เริ่มเลยอ่าผมชื่อนัดผมเล่นตกกำแหน่งที่พีตให้เล่นครับจบแล้วใช่ไหมครับผมตอบให้มันเป็นจังว่าและเป็นํำนอง VIP M เดี๋ยวผมจะนับห้านับห้าเสร็จแล้วคุณก็บอกมา แนะนำตัวว่าเล่นอะไรตำแหน่งอะไรก็แค่นั้นไม่ต้องยาวแต่ขอให้ได้ใจความ 5, 4 3 2สี่สาสองหนึ่งโเริ่มเริ่ม,เล,มเลยผมชื่อเจมครับเล่นตำแหน่งดาร์คเลเยอร์ครับผมครับผมโจโจ,โจ,โจขอบคุณที่มึงยังโจนะ <S <S> <S เกือบจะฟังไม่ได้เป็นแลบแล้ว ยังมีเจ้าเจ้าเองมีเจ้าเจ้าให้พ่อได้ฟังเป็นแลบโยโยเดี๋ยวเริ่มต่อไปคนต่อไปเดี๋ยวเราจะข้ามคุณต่องไปก่อนให้เป็นคนสุดท้ายไปหาคุณดูซิเฟอร์เอ็นก่อนแล้วกันพร้อมหรือเปล่าส่งเสียงดังๆพอซี ยู yo, yo. ผมผมชื่อเหนือผมเล่นตำแหน่งซับพอร์ตเล่นโลไม่ทีมนี้เองครับยูยูใจคุณไม่ปอดคุณจะบอกอย่างนี้ใช่ไหมคุณเล่นซับพอร์ตแต่ใจคุณไม่ปอดผมพูดถูกใบคุณรูเซฟเฟอร์เอใครับโอเคโดนตีจบพอดีคุณตองไม่ต้องร้องแล้วไปไปกันเลยแล้วกันนะ ลอเล่นแพมมึงต้องร้องเหมือนกันนะคุณตองอินเตอร์ผมจะทดสอบศักยภาพสเต็ปการแรปถ้าเราถูกค่าศึกถ้าเราถึกอย่าพิ่งโจ้ไอ้เฮียรอกูกอนถ้าเราถูกค่าศึกจับตัวไปทรมานถ้าเขาบอกให้เราแรปแล้วเราแรปไม่ได้เราจะโดนทรมานอย่างสากัดสากันคุณได้ยินผมไหมผทหารทั้งหมดได้ยินครับได้ยินครับได้ยิครับโอเคคนต่อไปช H เตอง จะถึงตาคุณแล้วคุณพร้อมแล้วใช่ไหมอย่าพึ่งตอบอะไรให้ผมนับ5้าก่อนแล้วค่อยค่อยไป5้าสี่สามสองหนึ่งูเริม่มเริม่มเริม่มโยโยโย,โยผมคุณตองอินเตอร์ผมเล่นตำแหน่งแคลรี่คาเฟนี่ตัวเมนผมเองครับ อยากให้ยาวๆกว่านี้คนรอคุณเยอะคนรอคุณเยอะผมอยากให้ยาวกว่านี้แนะนําตัวว่าชื่อต่องอินเตอร์และไม่เคยเดินละเมอไปแจกใครนั่นเป็นแค่ความเบลอห้าสี่สามสองหนึ่งยไปไปโยโย่ yo, yo, ผมเป็นคุณตองอินเตอร์เล่นบทเป็นตำแหน่งแคลลี่คาเฟนี่ตัวเมนผม มึงพูดเหมือนเดิมไอเฮี้ยมึงพูดเหมือนเดิมสมองมึงมีเมมอยู่อย่างเดียวเรื่องไงผมให้โอกาสคุณพูดอีกทีถ้าอีกทีคุณพูดเหมือนเดิมถ้าคุณพูดเหมือนเดิมผมจะเตะคุณออกไปถือว่าคุณไม่มีไหวพริบปฏิพานาสี่สามสองหนึ่งไป โยโยโยผมเป็นตองอินเตอร์ที่เล่นตำแหน่งคาเฟดีหยุดก่อนไม่ต้องผู้ต้อ <c oughs> มง,อม,ง,อองมึงจะบอกว่ามึงคือตองอินเตอร์มึงจะบอกว่ามึงคือตองอินเตอร์เล่นตำแหน่งแครี่คุณตองคนนี้มึงพูดเหมือนเดิมไอสัตว์กูไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนพูดเข้าหูหมาถ้าลูกหูควายก็หูหมาถ้าลูกหูควายไม่ต้องแล็แล้วตอนนี้นะแบน เอ้ยนาเต้ผมไม่อนุญาตให้คุณเล่นนาตาาคุณได้ยินไหมมันคือตัวเศษสวะตัวขยะตามเล่นเด็ดขาดมึงยอย่ามาฉีดใครมึงบอกกูดินาตาามึงยอย่ามาฉีดใครผมไว้ใจลูกเพจให้เล่นนาตาาบ้าเกินพอแล้วหนึ่งหมื่นนายที่มาเล่นนาตาาในเพจกูไม่รอดสักนายรอดเพียงไม่กี่คนผมเบื่อที่จะลุ้นแล้วคุณเข้าใจไหมคุณนาเต้คุณพอใจกับคำสั่งผมไหมคพูดได้บัดดังดังในคุณนาเต้ ดีมากไวพริบดีมากคุณต้องได้ยินผมไหมเปิดไม้นิดนดงเด้คุณรู้ใช่ไหมคุณต้องได้ยินผมไหมคุณต้องได้ยินผมไหมคุณได้ยินผมไหมคุณต้องงงงผมได้ยผมได้ยินคุจะให้ผมำอะไรสังดเลยสังดเลยผมอยากให้คุณต้องไปเขีรยเล่นลางมีคลีปอยู่สามตัว อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวโจก๊กเลอมันอยู่ตรงกลางและทำไมคุณต้องไม่ตอบกูตอบกูตอบตอบกูไอต้ตองไอเฮียมึงปิดมึมมงเออกำลังอะไรกำลังอะไรกำลังอะไรต้น ไอ้คุณไม่เห็นผมเหรอผมเปลี่ยนเสียงแล้วผมร้องเป็นเพลงให้ตอบเป็นเพลงผมพูดธรรมาให้ตอบธรรมดามึงปิดไม์มึงไปเลยสเสียงทัดสกรีนมึงนี่ดังชิบหาย้อลการกิวเดอร์นะชิบหายชิบหายชิบหายถอยมาถอยมาถอยมาสวยสวยเบรกสวยถอยเลยถอยเลยเราเจ็บเดี๋ยวไหลท้องท้องทองคุยถ้องถอย อเลสเตอร์โดนดักอเลสเตอร์โดนดักอเลสเตอร์กลับทางนู้นทางนู้นอย่าเดินกลับมาอย่าอย่าเดินไปทางนู้นปะท้อนตเต้มึงจะขัดคําสั่งกูทําแอะไรกูเห็นกูรู้ว่าวีล่ามันไปไปต่อมึงเชื่อใจกูดิเห็นไหมเกือบโดนบัตาไฟเฟิร์สบัตแล้วเห็นไหมคุณเกือบแล้วไงคุณฟังผมเซ่ฟังผมอย่าเชื่อใจผมวีล่ามันแค่ตอดแล้วมันแค่หนีคุณจะกลัวอะไรคุณกลัวอะไรอย่ากลัว ผมพูดอะไรจงเชื่อมั่นผมว่าผมอานน้ําร้อนมาก่อนเข้าใจไหม<ำ>อะไรดะพ,พูดอะไรพูดอะไรนะเ็นบีลา่าบีล่ามันควนสนตีมากบีล่ามันควนซนตีนเหรอมันทําอะไรมันเท่าไรเอามันก่อนไหมล่ะลาตามผมมาเลตเตอร์ม,ม,มากับผมมาผมมาได้รอดักมาด<ห>ิอ้อมมาอ้อมมา,อ,า,มาอย่าไปทําอย่างนั้นนะตีปล่อยมานะตีมานี่เข้าบุ่มนี้มามาี่มาี่มาี่ให้หมดมานีหลดลูซิเฟอร์รอนะรอนะ เดีย๋ยวผมข้ามไปไม่ต้องข้ามมานะเฮ้ยเข้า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 หมดหมดหมด,หม,ดมันไม่มีท่ามาตาแล้วดีมากตีมากดีมากดีไงเล่าเ <c oughs> ชื่อฟังผมผมพูดอะไร่ะเ <c oughs> ชื่อฟังผมเข้าใจไหมผมพูดตรงไหนผมไปตรงนั้นมีศพตรงนั้นมีสงครามแน่นอนเข้าใจไหม <c oughs> สถานการณ์ข้างล่างเป็นยังไงบ้างคุณต๋องเปิดไหมแล้วก็กดปิดเองแล้วไม่ต้องให้กูบอกเหตุการณ์ข้างล่างปกติดีครับผมเหตุการณ์ข้างล่างเป็นยังไงนะพูดไว้ดิข้างล่างปกติดีครับผมพูดให้มันเข้มแข็งพูดให้มันเข้มแข็งเหตุการณ์ข้างล่างปกติดีครับผมนายพลขอบคุณร้อยดาวคุณสกายทาโก้ด้วยที่สนับสนุนกองทัพเราขอบคุณคุณสกายทาโก้สิต๋องไอ้ต๋องคุณได้ยินผมไหมคุณต๋องคุณได้ยินผมไหมผมพูดว่าอะไร ผมพูดว่าอะไรเมื่อกี้อ้ยมึงไหวปะเนี่ยไอ้ต๋องกูพูดว่ากูพูดว่าเฮียอะไรถ้ากูถามแค่นี้เองเหตุการ์ป้าของซีกูพูดไปแล้วนะแล้วนั้นนะลูซิเฟอร์ได้ยินผมไหมลูซิเฟอร์ไดีนะครับคุณขอบคุณคุณกษิดิบซี่ห้าสิบดาวที่ร่วมสนับสนุนกองทัพเราขอบคุณเชิญสนับสนุนกองทัพเบียร์กองทัพเบียร์ตังนี้ไปซื้อปืนใหญ่ ไม่ซื้อปืนใหญ่ผมไม่ต้องการปืนใหญ่ผมต้องการเรือเรือดำน้ำเหรอครับท่านใช่รู้อยู่แล้วดิเอามาทำเพียอะไรปืนใหญ่เราต้องการเรือดำนำ้ำว่าเรือดำน้ำเราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมต้องการที่จะหาปลานิลในแมน่น้ำโขงคุณได้ยินไหม,ไม,ไมคุณได้ยินไหม,ไมผมต้องการปลานิลผมต้องการปลานิลคุณได้ยินผมไหมได้ยิน,นครับโครงการของเราคือเรา จะหาปลานิลให้หมดจากแม่น้ำโขงคุณเข้าใจไหมทผักตบ,กตบไม่มีไม่เป็นไรถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนคุณตองถอยมาคุณตองปล่อยปลอยปลอยคุณต้องมีชีวิตอยู่เพื่อขึ้นเรือดำน้ําของผมผมให้คุณเป็นคนขับเรือดำน้ำําคุณเข้าใจไหมคุณตองคุณตองเข้าใจครับ ถอยเลยถอยเลยไม่ไม่สวยแนละ้วเหตุการณ์ข้างล่างนะคุณตองกำลังทำลายระบบนิเวศเราแบบช้าๆมันเป็นเรื่องธรรมดานะการเล่นของคุณตองนะคุณไม่ต้องแปลกใจว่าป้อมเราหายไปไหนนะมันเป็นเรื่องธรรมดาของระบบนิเวศมันจะเสียหนึงแค่นั้นเองนะเราต้องผ่านพ้นไปให้ได้กดล้างเซยไฮโลม เรียบร้อยฮ่่าฮ่าฮ่เพราะผมน่าจะกดล้างเร็วไปนะครับท่านกดล้างเร็วไปคุณไม่รอผมไงผมคือคีเพลเยอร์ผมคือท่านไอพลมึงจะรีบล้างไปไหนแทนที่จะรอล้างคิวเด์มึงกดล้างที่อะไรไปมาเนี้ยอู่ด้วยมันล้างแล้วผมก็ลนแล้วก็กดไปเลยครับใครใครลนคนไหนลนมานี่ดิมานี่ดิผมจะให้คุณไปเผชิญกับความกลัวนะมานี้ เห็นซ้ายไหมเห็นซ้ายไหมเยอะเลยเอ็นก็ดูไว้นะยังไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวผมไปหลอยล่างยื้อไว้นะยื้อไว้นะเราจะแพ้ไม่ได้นะปัญญาอ่อนแพ้เนี่ยติงตองยื้อไว้ยื้อคลิปขวดแม่มึงเอ้เสียสละเองไม่กลับละยาวไปครับแช่นยาวไปเลย ผมกำลังจะโดนล้อมคุณเห็นไหมการดคุณเพียงผมเหรอคุณรู้มากกว่าผมเหรอฮะตอบสองให้ด้วยครับท่านใครพูดคำหยาบใครพูดคำหยาบใครพูดคำหยาบผมว่ผมนั่ตีเลยอย่าไปกลัวไม่ไอ ไอเหียไอยมันคนตีผมบอกดึงมันเข้ามาดึงดึงให้โดนนะดึงดึงมันมาดึงมันลูซิเฟอร์สีบ้าไอตองไอควายแล้วมึงเดินไปตรงนั้นทำไมยิงเิมึงบ้าหรือเปล่าแครีไปเช็คพุ่มไอหา่าก็งงเดินไปทำซุ่ตีอะไรตามผมมาตามผมมามาเล่นนะผมคนหนึ่งลมอ่ะมา,ม,ามึงไม่แบกหรอกหยิบตัวเฮียอะไรกันมาเล่นเนี่ยล็อกซี่ลมชิวเลนออฟเลนกันเลยไอชิบหาย วลิล่าควรตีนกูมากเลยนะตอนนี้อ <deren> อกกันเวทด่วนเลยออกกันเวทด่วนเลยคุไม่ไหวแล้วไอสัตว์นะวิล่านะคุไม่ไหวกับมันแล้วควรส้นตีนคุมากแล้วครังหนึ่งวิล่าควรตีนเกินไปละกูไม่ไหวละกิลดอร์ลงมาถอยถอยถอยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์ล้วิ่งหนีนะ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 เดี๋ยวกิลดอร์ดักนะล้างมีพร้อมไหมรายงานดิลูซิเฟร์ ล้างมีพร้อมไหมไอเทมล้างมีพร้อมไหมพร้อมทุกสก,กิลเลยครับท่านพร้อมทุกสก,กิลเลยใช่ไหมคุณตองไปยืนทำควยแล้วคนเดียวมาเนี่ยคุณต้องได้ยินผมไหมคุณต้องได้ยินผมไหมผมได้ยินครับผมได้ยินครับผม,บผมขอดูสกอร์กุณนี่2สองสองหนึ่งถือว่าคุณทำน้าที่ได้ดีขึ้นนะแต่คุณยังเป็นเหมือนปลาซ็อกเกอร์ที่ทำลายระบบนิเวศอยู่คุณเข้าใจไหมคุณตองเาใจปลาซ็อกเกอร์มีหน้าที่ทำอะไรบอกผมสิ คุณรู้จักปลาช็อกเกอร์ไหมเนี่ยตองไอ้ตองนะครับผมแค่ถามคุณว่าคุณรู้จักปลาช็อกเกอร์ไหมรู้จักหรือเปล่าฮะมึงอายุปูนนี้มึงไม่รู้ปาบจักปลาช็อกเกอร์เนี่ยนะลูซิเฟอร์ลูซิเฟอร์เอ็นอายุเท่าไหร่ลูซิเฟอร์เอ็นอายุเท่าไหร่สิบสองครับมึงรู้จักปลาช็อกเกอร์ไหมเออไม่รู้จักครับเออไม่เป็นไรมึงสิบสองเอง VIPM คุณได้รู้จักปลาช็อกเกอร์ไหม มันคือปลาอะไรอธิบายสิมาเนี้ยตองมาเนี้ยมึงมานั่งเรียนนี่มาเนี้ยมาเนี้ยพูดดังๆพูดดังๆเอาใหม่ดิอะไรนะผมไม่ได้ยินพูดใหม่ดิเฮ้ยเข้าใหม่วะมันเป็นปลาอะไรนะเสียงมึงก็หลอกกืนนะเอาใหม่ดิมันเป็นปลาอะไรนะที่กินไม่ได้ปลาที่กินไม่ได้มันมีหน้าที่ทําอะไรมันมีหน้าที่ทําอะไรมันกินได้ใช่ สัตว์เกือบตายเกือบตายตองถอยตองถอยอย่าไปไล่เขาเขาแค่แกล้งหนีไอ้ควายโอ้ยไอ้เคี้ยนี่ม่งเรียมไม่มีเลยอะคุณตองเวลาเขาถอยอะของแล้งมึงคิดหน่อยเด้ชิบหายชิบหายถอยถอยไอ้เคี้ยไม่ตายวะเออตองอย่างเงี้ยสวยคุณตองคุณตองต้องเรียนรู้แล้วว่าฝั่งตรงข้ามเวลาถอยจริงถอยหลออคืออะไรมึงแาบไฟ เขาแค่ถอยหลอกเขาไม่ได้ถอยจริงไอ้เหี้ยวิ่งไล่เขามึงบ้าหรือเปล่าฟอมแครี่วิ่งไล่ตัวเขาสี่ตัวเขาแค่แกล้งถอยแล้วเขาจะใส่หน้ามึงมึงคิดด้วยเขาแค่แกล้งถอยนี่มึงจะวิ่งไล่เขาในกูอย่างชอบถ้ากูไม่เบรกไว้นี่ตายหาไปแล้วเนี่ยไปดูมังกรไปดูมังกรไปดูมังกรใครเป็นแทงไปดูมังกรเฮ้ยเดี๋ยวดักวิล่าดักวิล่าดักวิล่าเห็นวิล่าปะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นวิล่าดึงมาดึงมาดึงมาโดนไปดิสัตว์โดนไปเลยถอยมาถอยมาถอยมา ดีมากตองไปดูไป,ไปดูฟ้าดิไปดูฟ้าดิไปดูฟ้าดิเดี um ๋ยวซ้ายแล้วราไปเตรียมมังกรมังกรไม่ค่อยมีประโยชน์ตอนนี้มีล้างไหมมีล้างล้างกิลด์นะเราต้องเก็บไม่มีใช่ไหมใครมีสตันไหมมีสตันแบบเบรกมันอะ่อรอจกอจกอจกนี่เราไม่ได้สูตรไอ้สั์บอกเลยไอ้ต๋องไอ้เฮียมึงล้างเกินไปแล้วนะ สองย20วครับท่านเฮ้ยมึงเฮียอะไรเนี่ยสตัวแล้วเนี่ยยิงกลางยิงกลางไปต่องยิงกลางไปมึงเกินไปปะเนี่ยกูเสี่ยงชีวิตเวยมึงรัดดีแล้วนะผมเห็นแก่ชัยชนะอยู่แล้วผมไม่มีความเห็นแก่ตัวเข้าใจไหมคุณตองเข้าใจผมไหมเากลางกลางเดี๋ยวเต็มตัวนะเดี๋ยวเต็มตัวนะมีล้างไหมมีล้างไหมเห็นบัตเตอร์ไฟไหมเตรียมเตรียมเอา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 เลยเา วีลาวีลาตัวกนตีเลยตัวคนตีเลยวิ่งวิ่งวิ่งไปคิวเลนเปิดก่อนเลยเดี๋ยวกูตามวิ่งไปเดี๋ยวกูโดนเดี๋ยวกูโดนนี่เราสัตว์เปี้ยวเหรอสถานการณ์เป็นไงบ้างคุณตองข้างล่างสถานการณ์ปกติดีฮะปกติดีคุณกระแทกเสียงใส่ผมทำไมคุณตองคุณกระแทกเสียงใส่ผมทำไมคุณกระแทกเสียงใส่ผมทำไมคุณตองใครคือพี่วีใครคือพี่วีคุณตองคุณไปวิ่งรอบป้อมที่บ้านเลยสิบรอบใครคือพี่วีกลับไป ในสถานที่นี้ไม่มีคำว่าพี่ไม่มีคำว่าน้องมึงก็วาร์ปกลับสิมึงจะวิ่งทำพี่อะไรวาร์ปกลับไปเสียเวลา <c oughs> ไม่ต้องวาร์ปแล้วกูเปลี่ยนใจวิ่งไปเดีย๋ยววิ่งไปวิ่งไปไหน <c oughs> ไปแล้วไปแล้ว,ลวสิบรอบแล้วนับด้วยนะ <c oughs> วิ่งมาคุณตองวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเร็วเร็ววิ่งมาทีมต้องการคุณวิ่งมาเนี่ยมันดักอยู่ตรงเนี้ยรอรอรอเดี๋ยวผมนีมันต้องอยู่มันอยู่ใช่ไหมคิดว่างั้นใช่ไหมใช่ใช่อยู่แน่คุณตองวิ่งมายังมาหาผมคุณตองวิ่งมาหาผมคุณตองวิ่งกลับไปกันบ้านเดี๋ยวเร็วคนเดียววิ่งกลับไปดีมากวิ่งไปดีๆให้ตายนะถ้าตายมึงโดนเคลียร์มาเร็วเร็วเคลียร์มา มันไม่ออกเลยเห็นปะมันไม่ออกมาใช่เราให้แคลรี่เราไปล่อละคุณตองวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาที่เดิมเร็วๆเคียกรอบก่อนเคยกลอบมีมีนครับก่อนขอบคุณสี่สิบดาวครับลูกตาเฮ้ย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 ใครไม่ตีมังกรวะคิวเรตตี้ครับท่านคิวเรตตี้เอาเนี่ยถอยมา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 ก่อนถอยมาก่อนท่าไม่ดีแล้วท่าไม่ดีแล้ว มีล้างไหมเล่นกิเดอร์ก่อนเล่นกิเดอร์ก่อนเล่นกิเดอร์ตามผมมาต,ตามผมมาคุณตองตามผมมาคุณตองอย่าเกินหน้าที่เด็พอ,อพอก่อนอก่อนข้างหลังมันมีข้างหลังกิเดอร์มันมีฝังตรงข้ามใช้แผนที่ผมเคยไปรบบนเวียดนามคุณฟังผมนะฟังตรงข้ามเนี่ยมีแผนสม,มัยผมไปรบตอนเวียดนามเขาเป็นแผนหายใจเบาๆเขาหายใจเบา,บาที่สุดเพื่อจะย่องเข้ามาหาเรา แผนนี้เคยใช้ลูกน้องผมตายไปกว่า400คนแต่ผมรอดมาได้คุณเชื่อไหมคุณนัตตี้400คนในหน่วยของผมไป400คนกับผมอีกหนึ่งคนตายทั้งหมดคุณรู้ไหมทำไมผมถึงรอดคุณนัตตี้คุณรู้ไหมไม่รู้รหน่วยของผมคุณรู้ไหมทำไมผมถึงรอดลูซิเฟอร์คุณรู้ไหมทำไมผมถึงรอดอไม่รู้ครับท่านเพราะผมไม่ได้ไปไง ผมสั่งการอย่างเดียวลูกน้องผมตายอย่างเดียวผมไปไม่ทันลูกน้องผมเพราะผมหลงทางอยู่ในป่าไงโอเคครับท่านผมเสียใจมากที่ผมหลงทางอยู่ในป่าดาร์คสเลเยอร์แน่ๆเลยรอมังกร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 ดวนดวนดวนได้ดาร์คละมันได้ดาร์คละถ้าไม่ดีละคุณตองเก็บไปคุณตองเก็บไปคุณตองเก็บไปไอตองเก็บไอเวนเร้วแล้วมึงคิดว่ากูให้มึงเก็บขี้หมาในน้ำหรือไงเวนมาเร็วๆ ถอยมาคิวเลนระวังระวังไม่ดีแล้วคิวเลนถอยมาก่อนบัตเตอร์ไฟ,ฟ,ฟใช้แผนผมจำได้แผนเนี้ยแผนที่ปล่อยมังกรอ,อยู่ที่บ้านแผนนี้ผมถึงก็ต้องหลั่งน้ำตาสงค้ามินโดนีเซียเคยทำกับผมไว้มันกลับบ้านมันบินกลับบ้านแล้วมันกลับไปไปล่อยขีปนาวุธที่ฐานของมันแบบเนี้ยแหละผมจำได้จงระวังตัวไว้มันทำให้ท่านตายใจไหมครับท่านมันทำให้เราตายใจ แล้วตอนเนี้พวกมันกําลังซุ่มอยู่ข้างล่างทั้งหมดมันปล่อยให้บังกรของมันอยู่ข้างบนคนเดียวคุณเชื่อใจผมตอนเนี้ยเราดูก่อนว่าฝั่งตรงข้ามจะโผล่มาในมินิแมปไหมเขากําลังเล่นจิตวิทยากับเราอยู่มันเป็นหมัดที่เงียบบ้าๆไม่มีใครโผล่ขึ้นมาเลยไปเคลียร์บางกรอ่ะไปเคลียร์บังกรก่อนผมไม่ได้ยินเสียงเท้ามันเลยวะ่ะดันไงดันไงดันไง้ยแบกๆชิบหายแล้วนั่งไงแผนดินโดน,นีเซีย เฮ้ยมันเป็นแผนที่โนรเซียจริงๆด้วยเพราะว่าน่าจะมีกระบดนนะครับท่านใครมันไส้ศึกหรือเปล่าวะเนี่ยเมาคีลาสันเมาคีลาสันขาดแทกขาดขาดแทกขาดเขาลก ออกมาผนโลกทั้งมันออกมาผลมันข้าหัวมันข้าหวหา,หายเบาทีล้านลัน